รวม ห้า เหตุผลที่คุณควรซื้อโตโยต้า YARIS Cross มีอะไรบ้างไปดูค่ะ
เหตุผลที่ หนึ่ง บอกเลยว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็คืออดใจไม่ไหวค่ะทุกคนเพราะน้องสวยจริง YARIS Cross รุ่นนี้นะคะเป็นแบบ
เพราะยา
บี เอส ยู วี ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะทุกคนไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไป
ขับ
ไปที่ไหนก็คือสะดวกสบายมากผลข้อที่
เหตุ
สองนี้น้องมาพร้อมกับระบบไฮบริด
รุ่น
หนึ่งจุดห้า ซึ่งให้ความประหยัดเฉลี่ย
ค่ะ
ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร คือคุ้มจริงทุกคนขึ้นเหนือลงใต้ก็คือ
จะ
save เรื่องเงินเราไปได้เยอะสุดๆไปเลยจ้ะผลข้อที่สามจากรถรุ่นนี้นะคะ
เหตุ เนื่องจาก
ทุกคนไม่ใช่ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหาที่ชาร์จให้เสียเวลามีระบบชาร์จในตัวเรียบร้อยจ้าทั้งเงินทั้งเวลาขนาดนี้
เพราะน้อง save
แต่ว่าเอาจริงๆก็ยังไม่พอนะทุกคนยังมีเรื่องอื่นอีกเหตุผลข้อที่สี่
ซึ่ง คือ
สิ่งอำนวยความสะดวกในรถค่ะ บอกเลยนะคะทุกคนว่าพี่โตรุ่นนี้เขาไม่กัก
ไม่ว่าจะเป็น
พื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขวางที่วางแก้วก็คือให้มาแบบจุกไม่ว่าจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง
ขวา จุก
ด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าด้านหลังก็คือให้ครบ ซึ่งผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังนะคะ น้องยังมีแอร์หลังมาให้อีกด้วย รวมไปถึงที่ชาร์จแบตด้านหลังที่เป็น Type C มีมาให้อยู่สองตำแหน่งนะคะ
ซึ่งน้องจะ
และบอกเลยว่าคนที่นั่งด้านหลังคือนั่งสบายจริงทุกคนเพราะว่าเบาะน้องคือนิ่มจริงทางไกลสบายหายห่วงเพราะน้องไม่ปวดหลังค่ะ
เดิน
และเหตุผลข้อ
ค่ะ
ห้าเรื่องระบบความปลอดภัยค่ะทุกคนจะออกรถทั้งทีเรื่องระบบความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งรุ่นนี้นะคะเขาจะมีระบบ
คือ ซึ่ง
Safety Sense มาให้ค่ะ โดยจะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชน ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน รวมไปถึงคุมรถให้อยู่ในเลนด้วยนะคะ
และยัง
มีอีกหลายระบบเลยค่ะทุกคนที่ขาดไม่ได้นะคะ
แต่ที่
คือกล้องมองรอบคัน ซึ่งรุ่นท็อปนะคะ ทุกคนเขาจะให้กล้องมา สามร้อยหกสิบ องศาเลยไปถึงกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังอีกด้วยจ้า
รวม
ระบบต่างๆยังมีอีกเยอะเลยค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะอธิบายไม่หมดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
หาก
สามารถนัดเข้ามาทดลองขับได้นะคะ